น้ำปลาแท้ หยดจักหน่อย พอก่อนพี่น้อง ย่านเค็ม แกงเห็ดผึ้งขมครับพี่น้อง พริกใส่ลงไป น้ำปลาร้าครับผม ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วใส่ลงไปเลย ผักติ้วอ่อนๆ ครับผม ใส่ลงไปเลย ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอเห็ดสุก ค่อยมาปรุงเครื่องกันครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย สีสันบ่ต้องห่วง โอ้ย หอม พี่น้อง หอมผักติ้ว อื้อหือ น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย น่ากินมากเลย ผงนัวใส่ลงไป ผงนัวใส่ลงไป รสดีจักหน่อย พอครับพี่น้อง เพิ่มความนัวครับผม น้ำปลาแท้ หยดจักหน่อย พอก่อนพี่น้อง ย่านเค็ม แมงลักใส่ลงไปครับพี่น้อง ใส่ไปต้นเลย นี่ หอมๆ บ่ต้องเด็ดพี่น้อง บ่ต้องเด็ดครับผม บ่ต้องเด็ดเลย บ่ต้องเด็ดเลย ใส่ลงไปเป็นต้นโลด เอ้ย หอมครับพี่น้อง ไปๆ ครับพี่น้อง ขึ้นโต๊ะครับผม แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม มาๆ ครับผม มื้อนี้ได้แกงเห็ดยูคาครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย จัดมาดอกงามๆ เลย นี่ครับ ดอกแบบงามๆ เลย มาๆ ครับพี่น้อง มาๆ มันฮ้อนนี่ละ หิวข้าวแล้ว ตามฤดูกาลพี่น้อง เมนูนี้ ดอกงามเลย คักโพดพี่น้อง กึบกึบกึบดีพี่น้อง โอ้ย ยำแซ่บ ดอกงามๆ เลย พี่น้อง โอ้ ได้การอยู่พี่น้อง มีแฮงขนาดนั้นอะ น้ำกึบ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 ดี กินง่ายพี่น้อง กินให้หายอยากเลย กินให้สมใจอยากพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ ยังฮ้อนอยู่ ดอกงามเลยพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง มีแฮงพร้อม ไปเลยครับคลิปนี้พี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม มื้อนี้ก็ได้แกงเห็ดเผิ้งยูคานะครับ ไปซื้อมาแต่ตลาดลาวนะครับพี่น้อง ใส่ผักติ้วนะครับ บ้านเฮา ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับ ถูกหวยรวยเบอร์สุกคนเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับผม ไปเลยครับคลิปนี้ สวัสดีครับ